ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธ GWM นะครับ มันมีรุ่นใหม่มาแนะนำต่อสาธารณชนที่เมืองไทยในงาน Motor Expo ครับ นั่นคือ WEY จี ไนน์ เอช โฟร์ นะครับ หรือ High โฟร์ อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูรวมๆดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อ่า นี่ครับ WEY จี ไนน์ นะครับ ด้านหน้านี่ฮารุฮารา ดูจาก ไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่เป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะ สวย ผมว่าโอเคนะ ดูหรูดูแพงดีนะครับผม แล้วก็โอ้โหใส่ยาง Michelin Primacy ไฟ Energy ตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ภายในนี่สวยงามพระเจ้า ภายในนี่อลังการงานสร้างจัด นะครับ มีที่ชาร์จ มีที่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เบาะคือเอาจริงๆนะผมก็ว่ามันก็ สไตล์แบบเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่ภายในเป็นไง อารูฮารานะนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเป็นทางเลือกนะครับ หรือไม่อยากจะไปแบรนด์อื่นนะชอบแบบรถไฟฟ้าแล้วนี่ชาร์จอยู่แบบนี้เลย นะครับ เป็นไงนี่ ภายในตอนนี้กำลังใช้ไฟอยู่เท่าไหร่นะเพราะกำลังชาร์จไฟอยู่ตลอด มีที่ชาร์จไฟให้หมดเลยนะครับ มีปรับเบาะปรับอะไรได้มาอะไร นี่ประมาณหนึ่งนะครับ ฟังเสียงประตูน่าจะเพราะอยู่ อืมแน่นดี นะ ก็อันนี้จะเป็นตัว ORA Good Cat นะครับ อันนี้รถดี อันนี้เขาสาธิตเบาะของตัวเว่ยนะครับ ก็คือจะเอนนอนได้แบบนี้เลยนะครับ เอนนอนแบบเอนนอนได้เลย นี่ ตอนนี้ คนให้ความสนใจมาก เอาไปดู ตัวที่ขายดิบขายดีดีกว่านะครับ ORA Good Cat ครับ ยังไงก็ขายดีแน่นอนนะครับ ราคาดีห้าแสนกว่าบาทเองตอนนี้นะครับ ยิ่งตัว จี ที นี่ขับสนุกขับ สบายเลย แล้วก็นี้ครับ Haval เอช ซิก Plug-in Hybrid นะครับ หรือว่า พี เอช อี วี นะครับ ก็ ประหยัดด้วยใหญ่ด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็นี่ครับ Tanker Tank G สามร้อยนะครับสำหรับคนที่ชอบ ลุยๆหน่อยนะครับ ก็ Tank G สามร้อยนี่ถือว่า เอ่อเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับ อันนี้เอานำมาตกแต่ง นำมาตกแต่ง ให้แล้วระดับหนึ่งนะครับ นะครับเห็นไหม ครับแล้วก็รวมถึงตัว Power Sahara ดี เอส แอล นี่เป็นตัวดีเซลนะครับ แล้วก็ พี่ใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือตัวแท้งห้าร้อยดีเซลครับอันนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ หลายคนชื่นชอบครับใหญ่นะครับผมไปลองขับมาแล้วเฮ้ยโห นุ่มเลยนั่งสบายขับ สบายมีม่านมีอะไรคือหรูอะ เป็น เอส ยู วี แบบสายหรูถ้าติดฟิล์มดำนี่รับรองว่าสไตล์เหมือนรถ เจ้าพ่อดีๆนี่เองนะครับ เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ Power Sahara ดี เอส แอล นี่เรามาดูใกล้ๆอีกหนึ่งรุ่น ยังไงสวยนะเท่ด้วย มันดู หรูดูลุยดีนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ ที่ทาง GWM พัฒนาขึ้นมาเอง นะครับ ดูเกียร์ ดูชุดเกียร์เขานะครับมี balance มีอะไรด้วยก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของบูธ GWM นะครับอ่ายังมีอีกหนึ่งรุ่นครับนี่หัวเดียว Power หัวเดียวครับสำหรับใครที่ อยากจะ ลุยอยากไปตกแต่งสไตล์ตัวเองนะครับ มีหัวเดียวให้เลือกนะครับ ดีเข้ามาอีกแล้วคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับก็ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบรถประเภท เอ็ม พี วี ลองมาดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน